หนึ่งสี่สองอันนี้ก็เป็นเกงที่สองของครั้งที่ห้า เรื่องของภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ตถานะพระศาสดา วิหารโต เมื่อประทับอยู่เชตวันเนในพระเชตวันอรพะทรงปรารภภิกขุงซึ่งภิกษุอญตรัง รูปใดรูปหนึ่งกเถสิตรัสแล้วอิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้อิติว่า โยธะทีคังดังนี้เป็นต้น กิระได้ยินว่ามิจฉาทิฏฐิโกพระมโน อันว่าพราหมณ์ ผู้มี ผู้มีความเห็นผิดหรือใครบอกว่าผู้มีทิฏฐิผิดเอโกคนหนึ่งสาวัตถิยัง ในเมืองสาวัตถีแล้วก็กิระหว่างตัวแรกอะปะเนตวา นำไปปราดแล้วอุตริสาตกัง ซึ่งผ้าอุตรสาดก ถ้ามันแปลยากคือซึ่งผ้าอุตรสาดก ถ้าอยากให้แปลคือแปลง่ายคือแปลอย่างนี้ถ้าอยากแปลให้ยากก็ซึ่งผ้าสาดกอันบุคคลพึงผ้าพาดไว้ในที่สูงก็คือผ้าตรงบ่าเนี่ย อ่า ฉะนั้นผ้าอุตรสาดกก็คือผ้าไว้ที่บ่า อ่า อ่าอุตร อุตริมันแค่ใส่มาเพิ่มมาแต่มันเองต้องเป็นอุตรสาดก แล้วก็ทำไมคันทักคานะพะเยนะ เพราะอันกลัว อ่าแต่อันจับ เอาแห่งกลิ่นหรือเพราะอันกลัวแต่อันจับ แห่งกลิ่นสรีเลในสรีระ และสรีเลเวลาสัมพันธ์ก็เป็น จับในกลิ่นอ่าจากนั้นก็ กลิ่นมันเข้าในสรีระก็สรีเลก็จะเป็นพยาปิกาธารในคันทะขีดนะ แล้วก็ถ้าเป็นตวา วางไว้แล้วเอกเมนเตณที่สุดข้างหนึ่งแปลว่าในที่สุดข้างหนึ่งได้ในที่สุดข้างหนึ่ง แล้วก็พหิมุโขผู้มีหน้า ในภายนอกผู้มีหน้าในภายนอกก็คือนิบาตบอกที่กับกับมุขะมาสมัครกันผู้มีหน้าในภายนอกตัวนี้ก็เป็นวิเศษณะของตัวประธานคือพระมโน นิสีทิ นั่งแล้วเคหะทวาเรใกล้ประตูแห่งเรือนหรือหน้าประตูแห่งเรือน อัฏฐะครั้งนั้นเอโกขีณาสโบอันว่าพระขีณาสพ รูปหนึ่งกตวากระทำแล้วภัตตกิจจังซึ่งกิจด้วยภัตคัจฉันโตไปอยู่วิหารัง สู่วิหารแล้วก็ทิศวา เห็นแล้วตังสาตกัง ซึ่งผ้าสาดกนั้นแล้วก็โอโรเกตวาแลดูแล้วอิโตจะอิโตจะยกอะไรมาปัสสโต ข้างนี้ด้วย ข้างนี้ด้วยอปสันโตไม่เห็นอยู่กันจิซึ่งใครๆแล้วก็ อันนี้ก็ใส่จินตตวามาเปิดจินตตวาคิดแล้วอิติว่า อ่าอายังตัวนี้ก็ยกสาตโกเข้ามาอายังสาตโกว่าผ้าสาดกนี้ นิสามิโก เป็นผ้ามีเจ้าของออกแล้วแล้วก็ใส่โหติมาตรงภาคย่อมเป็นอิติดังนี้ เสร็จแล้วก็อาทิตถิตวา อธิษฐานแล้ว แล้วก็ปังสุกูลังอันนี้เขาคืออธิษฐานทำให้เป็นผ้าบางสกุลฉะนั้นเราก็ต้องใส่กัตวามา อธิษฐานแล้วก็ทำให้เป็นผ้าบางสกุลแล้วก็ ส่วนกัตวาตัวนี้ก็ขยายอธิษฐิตวาอีกทีหนึ่งเป็นกิยาวิเศษณะในอธิษฐิตวาส่วนปังสุกุลังก็เป็นวิกติกมะ อธิษฐานแล้วก็ทำให้เป็นผ้าบางสกุลแล้วก็อธิ ถือเอาแล้ว อัฏฐครั้งนั้นพราหมณว่าพราหมณ์ทิสวาเห็นแล้วนางขีณาสวังซึ่งขีณาสพนั้นอโกสันตวะดาอยู่เที่ยวอุปสังมิตวาเข้าไปหาแล้วอาหะกล่าวแล้วอิติว่า มุนดะสมณะ ดูก่อนสมณะ โล้นมุนดะแปลว่าโล้น ดูก่อนสมณะโล้น ตะวังอันว่าท่านคันหสีย่อมถือเอาสัตตังซึ่งผ้าสาดกมะมะของเราอิติดังนี้ขีณาสวรวขีณาสพอาหะกล่าวแล้วอิติว่าพระมณะ ดูก่อนพราหมณ์เอโสก็ยกสาตโกเข้ามาอันว่าผ้าสาดกนั่น สาตโกเป็นผ้าสาดกตะวะของท่านโหติย่อมเป็นหรือถ้ามายกตัวประธานคือสาตโกมาอีกตัวหนึ่งมายกตัววิกติกตามมาอีกตัวหนึ่งเหมือนมือสาตโกเพิ่มมาสองตัวนะ แล้วผ้าสาดกนั่นเป็นผ้าสาดกของท่านย่อมเป็นหรือ ดังนี้ พระมโนรพราหมณ์อาหกาแล้วติว่าดูสมณะดูก่อนสมณะอามะเออเอวังอันว่าอย่างนั้นฉะนั้นประโยคอามะที่มี แค่อามะกับ อารัมภณะสั้นๆไม่มี รูปประโยคเราต้องใส่เอวังมา เอวังก็แปลว่า อันว่าอย่างนั้น เขียนไม่ได้ เอวังก็เรียกชื่อธรรมว่า สัจจะวัจกะลิงกถะ ดูก่อนสมณะเอิญว่าอย่างนั้น ขีณาสวรว่าพระขีณาสพ อ่าเปิดอิติตรงนางกับอิติตรงนี้ต้องใส่วัตวามาใส่หะไม่ได้เพราะว่า เกี่ยวกับว่าคืออโรเจสีแล้ว อาราพระขีณาสพวัตวากาลอิติว่า อันนี้เกียร์กุมภาคือขหิโตฉะนั้นตับปัจจัยที่เป็น มีรูปเป็นปุงลิงฉะนั้นตัวประธานก็ต้องเป็นปุงลิงด้วยฉะนั้นตัวที่หายไปก็คืออะไร สาตโก สาตโกว่าผ้าสาดกมยาอัน เราอปสันเตนะ ไม่เห็นอยู่การจิซึ่งใครใครใครโตถือเอาแล้วบางสุกูละสัญญายะ ด้วยความสำคัญว่าเป็นผ้าบางสกุล ตุมเหมัขอไปตะวังอวท่านคันหะ จงรับเอานางสาตกังซึ่งผ้าสาดกนั้นอิติดังนี้แล้วกับทัตวาให้แล้วตัสสะพรามณสะแก่พรามนั้นคันตวาไปแล้ววิหารังสุวิหารอโรเจสีบอกแล้วทางทางซึ่งเนื้อความนั้นภิกขุนางแก่ภิกษุทั้งหลาย อัฏฐะครั้งนั้นภิกขุและภิกษุทั้งหลายสุตวาฟังแล้ววัจนังซึ่งคำอัสสะขีณาสวัสสะของพระขีณาสพนั้นกรวนตา กระทำอยู่เกริงซึ่งการเยาะเย้ยเตนะขีณาสเวนะสทิงกับด้วยพระขีณาสพนั้นอาหะกล่าวแล้วอิติว่าอาวุโส ดูก่อนท่านผู้มีอายุสันตะโกนว่าผ้าสาดก ที่ฮะอันว่าผ้าสาดกหรือแล้วเหรอ อันว่าผ้าสาดกหรือแล้วเหรอ ยังไม่หรือ ไม่จำเป็นต้องใส่หรือก็ได้ตรงนี้มันไม่มีวามันไม่มีวามันไม่ควรจะมีหรือเนี่ยผ้าสาดก ทีโคเป็นผ้า ยาวละโสเป็นผ้าสั้นถูโลเป็นผ้าหยาบสันโถเป็นผ้าละเอียดโหติย่อมเป็นกิงนุโขหรือน้อยแลอิติดังนี้ ไม่ต้องใส่วามาก็ได้เดี๋ยววาจะมีข้างล่างเองเขาเห็นว่าข้างล่างมันมีวาเขาก็ใส่วามาบางคนก็ใส่วามาอนาผ้าสาดกเป็นผ้ายาวหรือหรือว่าเป็นผ้าสั้นเป็นผ้าหยาบหรือหรือว่าเป็นผ้าละเอียดย่อมเป็นหรือก็แหละ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่อ่าเขาก็คงเขาก็กินไม่ได้ แต่ข้างล่างเดี๋ยวมีแล้ว ขีณาสบนว่าพระขีณาสพ อาหะใส่มาเองกล่าวแล้วติว่าอาวุโสดูก่อน ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย สาตโกเราต้องใส่มาเพราะอันนี้ไม่ไม่ได้ใส่มาสาตโกว่าผ้าสาดก ทีโควาเป็นผ้ายาวหรือพระโสวาหรือว่าเป็นผ้าสั้น ถูโลวาเป็นผ้าเนื้อหยาบเป็นผ้าหยาบหรือ สันโหวาหรือว่าเป็นผ้าละเอียดและโหติคุณภาคตัวเดียวโหตุ จงเป็นเถิดอ่า อารยะความอะไรตัสมิงสาตเกในผ้าสาดกนั้นนัตถิยังไม่มีไม่หังแก่เราจะได้ไหมตัสมิงที่โยกสาตเกมาเนี่ย อะไรอะไรเนี่ยเป็นสภาวะความรู้สึกฉะนั้นตัวเนี้ย สาตเกต้องเป็นพยาปิกาธาระในอารโย ประโยคต่อมาอันนี้คือคันหิงคันหิงเราขึ้นบรรทานถูกไหมอ่ะคันหิงเราขึ้นบรรทานว่าอะไรอาหังหาว่าเราคันหิงถือเอาแล้วฟังสุกุลสัญญายะด้วยความสำคัญว่าเป็นผ้าบางสกุลแล้วก็อิติดังนี้ภิกขุรับภิกษุทั้งหลายอโรเจสุง อ่ากับ ฟังแล้วเอาเอาสุตวาก่อนฟังแล้วตามวจนังซึ่งคำนั้นอโรเจสุงกราบทูลแล้วกับใครตถาคตสะ แก่พระตถาคต เจ้าอิติ ว่า ว่ายังไง พันเตข้าแต่ ท่านผู้เจริญเอสะภิกขุ นั้นว่าภิกษุนั่น นั่น เอสะนั่น วัตวากล่าวแล้วอภูตังวัจนังซึ่งคำอันไม่มีแล้วพยากโรติ ย่อมพยากรณ์อันยัง ซึ่งพระ อรหัตผลอันบุคคลพึงรู้ทั่วฉะนั้นจำไว้เลยว่าอัญญังแปลว่าอัญญังอยู่หน้าพยากโรติแปลว่าซึ่งพระอรหัตผลอันบุคคลพึงรู้ทั่ว อิติดังนี้ สถานะพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วอิติว่าภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเอสะภิกขุอันว่าภิกษุนั่นกเถติย่อมกล่าวภูตังวัจนังซึ่งคำอันมีแล้ว ขีณาสวานามะ ชื่ออันว่าพระขีณาสพทั้งหลายณคันหันติ ย่อมไม่ถือเอาสันตกังโยกวัตถุเข้ามา ซึ่งวัตถุอันเป็นของมีอยู่ปริสังชนานังของชนทั้งหลายเหล่าอื่นอิติดังนี้ ฉะนั้นเราโยกวัตถุเข้ามาส่วนปริสังนิยกชนานังเข้ามาก็เป็นสามีสัมมัทธในสันตกังสันตกังเป็นวิเศษณะของวัตถุวัตถุวัตกรรมในขันหันติย่อมไม่ถือเอาซึ่งวัตถุอันเป็นของมีอยู่ของชนทั้งหลายเหล่าอื่นดังนี้ แล้วก็หะตรัสแล้วอิมังคาถังซึ่งคาถานี้ว่า ว่ายังไง โย โยปุคโล โยปุคโลว่าบุคคลใด ยังไงต่อ ไม่เอาอิทะอิทะยังไม่เอาอิทะจะเก็บไว้ตรงนี้ อย่าเราเอาไปว่าอันว่าบุคคลใดอิทะยังไม่แปล อันว่าบุคคลใด แล้วก็ณ อาทิยติย่อมไม่ถือเอาย่อมไม่ถือเอา ถือเอาอะไร อะไรวัตถุ ซึ่งวัตถุ สีคังวาอัน ยาวหรือรัสสังวาหรือว่า อันสั้นอนุงวามีวาด้วยนะ อันยาอันละเอียดอนุอนุแปลว่าละเอียดนะอนุอนุละเอียดฉะนั้นอนุวาคืออันละเอียดหรือแล้วก็ถูลังวาหรือว่าอันหยาบ และตรงนี้ก็ต้องแยกให้แน่ว่าเป็นอะไร สุพังกับ สุพัง อ่าแล้วก็ครอบด้วยวาด้วยสุพังวาอัน งามหรือ หรือหรือว่าอันไม่งามเสร็จแล้วก็อันที่นั่ง อันอันบุคคลไม่ให้แล้วอิทัโลเกในโลกนี้ อ่า คือไม่ให้แล้วในโลกนี้ หาว่าเราภูมิย่อมเรียกตามกำลังซึ่งบุคคลนั้นพระมนังว่าเป็นพราหมณ์อิติดังนี้ ขณะอิทัตัวนี้ข้างล่างก็เหมือนกันไหมเขาเป็นวิเศษของอิมัสมิงโลเกเนี่ยเขาไม่ได้เอา ไว้หน้าบุคคลอะไรสักอย่าง ฉะนั้นเราไม่ต้องแปลว่าอันว่าบุคคลถ้าแปลว่าอันว่าบุคคลใดในโลกนี้ ในโลกนี้มันจะเข้ากับตัวบุคคลไงแต่ว่า ไอ้บุค อ่าโอโลเกตัวนี้ไม่ได้เข้าในตัวประธานเข้าในไม่ให้แล้วในโลกคือถือเอา ถือเอาสิ่งที่เขาไม่ให้ในโลกอ่ะเรียกว่าลักขโมย กรรมสัมพันธ์ก็โยวิสนะของปุกโรปุกโรเสกตาใน อาทิยติอาทิยติอายุบทกตุวาจก แล้วก็ อิทะวิสนะของโลเกเขียนไว้ข้างล่างก่อนแล้วก็ ทีคังก็ดีละสังก็ดีอนุงก็ดีทุลังก็ดีสุพังก็ดีอสุพังก็ดีวิสนะของวัตถุง อ่าวัตถุงนะวัตถุงกับวุตกรรมะในอาทิยะ อ่าไม่ เรียกก่อนนะก็ดีเสร็จแล้วก็อาทินังก็ดีอาทินังด้วยวิสนะของวัตถุงวัตถุงอวุตกรรมะในอาทิยะ ติ แล้วก็วาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกวาหกศัพท์ ปะทะ วิกัปปะทะเท่ากับทีคังรัสสังอนุงถูลังสุพังและอสุพัง ส่วนตัวข้างล่างที่ไม่เข้านะทินังไม่ใช่ส่วนอิทาวิเศษของโลเกโลเกเราทำไปแล้วโลเกก็เป็นอาธาระใน อทินังแล้วก็นาสัพปริเสทะในอธิยติแล้วก็หางเสียงกตาในภูมิภูมิอายุบทกตุวาจกตามวิเศษของปุกรังปุกรังวุตกรรมะในภูมิแล้วก็พรหมนังสัมภาวนะในภูมิอิติสัพพสรุปะในอิมังคาถัง แล้วก็มาดูคาถา โดยทั่วไปประโยคที่เขามีตัดสโถเนี่ยก็คือเป็นการแก้อัดทีเดียวทั้งหมดเลยตั้งบทตั้งอันเดียวแล้วแก้อัดทั้งหมด มันจะเป็นอัตโถตัสโถ แต่ว่าไม่มีอัตโถข้างล่าง โดยทั่วไปเวลาตั้งอัดธรรมดาก็อำว่าเนื้อความแห่งคำมันเป็นพระคาถานั้นว่าพอจบก็ ดังนี้ เราก็ อ่านบัณฑิตพึงทราบฉะนั้นถ้าเป็นตัสสโถแล้วอัตโถข้างล่างไม่มีอ่ะนี่คือประโยคกัมมวาจกใส่ปฏิเตนะเวทิตโพขึ้นมา แต่ถ้ามีอัตโถต่ออีกเป็นสองตัว ประโยคนี้เป็นประโยคกัตตุวาจก ต้องใส่โหติเข้ามา ก็คือ อ่าเขาจะเปิดว่าอัตโถอันว่าเนื้อความ อิติว่าพอจบก็ดังนี้อัตโถเป็นเนื้อความตัสสะคาถาวัจนะสะแห่งคำเป็นพระคาถานั้นแล้วก็ย่อมเป็น ฉะนั้นดูดีๆด้วย ถ้าตัดโถล้วนๆ ไม่มีอัตโถต่อข้างล่างนั่นคือกรรมวาจกใส่ปณิเตนะเวทิตโพถ้ามีอัตโถมาอีกตัวหนึ่งนั่นคือ โหติกุมภาเป็นกัตตุวาจก อ่า และตัวที่เปิดอิติก็คืออัตโถตัวแรกก่อนอัตโถว่าเนื้อความ อิติว่า ก็ โยปุโรนะบุคคลใดนะบุคคลใดนี่ นะอาทิยติย่อมไม่ ถือเอาแล้วก็จะเป็นประโยครวบถอน อ่าตัวนี้ก็ใส่ อะไรวัตถุสุ ย่อมไม่ถือเอาในวัตถุทั้งหลายมีผ้าสาดุกและเครื่องประดับ เป็นต้นหนาแล้วก็ทีคังวาละสังวาก็ถอนมาหาวัตถุ ตัวนี้ ซึ่งวัตถุอันยาวหรือหรือว่าอันสั้น หนึ่งแล้วก็ถอนอีกมณิ มุตตาทีสุอันนี้ก็โยก อ่ารัตนะละตะเน สุวา ในรัตนะทั้งหลายมีแก้วมณีและแก้วมุกดาเป็นต้นหนา ถอนมาหาตรงนี้ อ่า อะไรโยกอะไรมา รัตนัง ซึ่งรัตนะ อันละเอียดหรือหรือว่าอันหยาบ ต่อมาไม่มีการถอนแล้ว ตรงนี้เราก็โยก วัตถุขึ้นมาอีกหนึ่งตัว ซึ่งวัตถุอันงามหรือหรือว่าอันไม่งามนี่ มหัคคะอัปคะวเสนะด้วยสามารถแห่งวัตถุมีค่ามากและวัตถุมีค่าน้อย แล้วก็ อะอะประปริคีตังอันบุคคลอ่าอันอันบุคคลอื่น กำหนด ถือเอาแล้วหรือถือเอารอบแล้วหรือหวงแหนแล้วประมาณเนี้ยคือไม่ความหมายว่าหวงแหนนะเขาไม่ให้อันบุคคลอื่นกำหนดถือเอาแล้ว อ่าอิมัสมิงโลเกในโลกนี้ หากว่าเราพรหมิย่อมเรียกวัฏามิย่อมเรียก ตั้งอยู่ตรงนี้บุคคลซึ่งบุคคลนั้นพระมนังว่าเป็นพราหมณ์อิติดังนี้ อัโถเป็นเนื้อความภาษายกอะไรมา ภาษาคาถาวจนะสะแห่งคำ อันเป็นพระคาถานั้นแล้วก็โหติย่อมเป็น รัฐบาลยังไงก็ ตัสสะวิเศษของคาถาวจนะสะคาถาวจนะสะสามีสัมบันทะในอโถ อ่าอโถตัวนี้นะ แล้วก็อโถตัวนี้ก็พิกตาในโหติโหติอายบทจัตุวาจกอโถตัวนี้เก็บไว้ก่อน ต่อมา อะไร โยวิเศษของปุคโลปุคโลทิกตาในอาทิยติอาทิยติอายบทกตุวาจก แล้วก็สาตกาพรณาทีสุวิเศษณะของ วัตถุสุวัตถุสุ นิทารณะใน ในไหนในทีคัง วาลัสสังวาวัตถุงแล้วเขียนมายมกเลยก็ อ่าทีคังวาลัสสังวาวัตถุงนิทารณิยะ อ่าแล้วก็วาสองศัพท์ก็ปทวิกาปทะเข้ากับ ทีคังและละสังทีคังก็ดีละสังก็ดีวิเศษณะของวัตถุ วัตถุตัวนี้ก็แบบวุตกรรมะจะเก็บไว้ก่อนก็ได้นะถ้าไม่อยากเก็บก็ออกไปเลยเดี๋ยวมาเก็บทีหลังนี่เก็บยาวเฟ้ยเลย ก็วัตถุก็เป็นอาวุธกรรมะใน อาทิยติตัวนี้ก่อนต่อมาก็ถอนอีกรวบอีกมณิมุตตาทีสุวิเศษณะของรัตเนสุรัตเนสุนิทารณะในอนุงวาทุรังวารัตนังแล้วก็เขียนมายมกแทนอนุงวาทุรังวารัตนังนิทารณิยะแล้วก็ วาสองศัพท์ปทวิกัปปะทะเข้ากับอนุงและถูรังอนุงก็ดีถูรังก็ดีวิเศษณะของรัตนังรัตนังก็วุตกรรมะในอาทิยติแล้วก็อันนี้ไม่ถอนแล้วอัป มหัคคะ อัปปะคะวเสนะกรณะใน ในไหน อันงามหรือไม่งามด้วยสามารถก็กรณะในสุพังและ อสุพังแล้วก็วาสองศัพท์ปทวิกัปปะทะเข้ากับสุพังและอสุพังสุพังก็ดีอสุพังก็ดีวิเศษณะของวัตถุ วัตถุก็เป็นอวุตกรรมะใน อาทิยติแล้วก็อิมัสมิงวิเศษณะของโลเกโลเก อาธาระในประปริคีตัง ประปริคีตังก็เป็นวิเศษณะของของใคร ของวัตถุ ของวัตถุเนี่ย ของใครบ้างเนี่ย อันอันบุคคล ไม่ อันอันบุคคลอันอันบุคคลอื่นกำหนดถือเอาแล้วเป็นวิเศษณะของใครบ้าง เอาวัตถุแล้วกัน เอาตัวสุดท้าย วิเศษณะของวัตถุแล้วก็นัสสัพปริเสทะในอาทิยติ ที่จะมาสามารถเป็นวิเศษณะของ อ่า อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้และอันนี้ก็ได้หรือวิเศษณะของ วัตถุ และรัตนังแต่ถ้าเกิดมันยุ่งยากไปก็เป็นวิเศษณะของวัตถุตัวสุดท้ายก็ได้เพราะมันแปลออกมาทีหลังไง อันนั้นบุคคลไม่ให้แล้วในโลกก็วัตถุก็เป็นคำกลางก็วิเศษณะของ วัตถุก็ แล้วก็นาสักก็เป็นเศษท่านในอาทิยติแล้วก็หางเสกตาในวัฏามิวัฏามิไอบทกตุวาจก ปรมานังสัมภวนะในวัฏามิปีศัพท์ก็สรุปะในอัตโถอัตโถตัวท้ายก็เป็นวิกฤตาในโหติ ครับ